สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเมืองในยุคดิจิตอลนะคะ ว่ามันเปลี่ยนไปแค่ไหน จากที่เราเคยเห็นแต่เวทีปราศรัยใหญ่ ๆ มีป้ายมีใบปลิว ตอนนี้เหมือนสงครามย้ายไปอยู่บนออนไลน์กันเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เอ่อ เรามีข้อมูลจากการศึกษาชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อ Generation ใหม่กับนวัตกรรมการหาเสียง ในวารสารรัตนบุตร ซึ่งศึกษาเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่พรรคการเมืองต้องคุยกับคนเลือกตั้งยังไง โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ๆนะครับ
อืม ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันส่งผลยังไงทำไมพรรคต่างๆ ต้องหันมาใส่ใจเรื่องนี้กันจริงจัง โดยเฉพาะถ้าดูจากกลุ่ม Gen Z ที่เกิดหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กับ Gen Y ที่เกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ย ตอนนี้คือแบบเป็นกลุ่มใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ครับ สถิติเลือกตั้งปี หกสิบหก สองกลุ่มนี้รวมกันนี่เกือบเกือบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของคนมีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โห เยอะมาก
แล้วสำคัญคือเขาโตมากับเทคโนโลยี พวกดิจิตอลนี่คือชีวิตประจำวันเขาเลย
แล้วพฤติกรรมการรับข่าวสารของเขาล่ะคะ ต่างจากรุ่นก่อนๆเยอะไหม
อ้าวเหรอคะ นึกว่าจะเชื่อออนไลน์มากกว่าซะอีก แล้ว Gen Y กับ Gen Z ที่แบบอยู่กับออนไลน์เยอะสุดล่ะคะ
Gen Y นี่ใช้โซเชียลบ่อยสุดเลย แต่เอ่อความน่าเชื่อถือก็ยังมองไปที่ทีวีกับหนังสือพิมพ์มากกว่านะ
อืม
ส่วน Gen Z เนี่ยสิครับ ใช้โซเชียลหนักสุดๆ แต่ที่น่าแปลกใจคือกลุ่มนี้ก็ยังให้ความเชื่อถือทีวีสูงมากเหมือนกัน
จริงเหรอคะ ทั้งที่ใช้เน็ตตลอดเวลา
ใช่ครับ แต่เขาก็มีแนวโน้มจะเชื่อว่าสื่อใหม่ๆ อย่างโซเชียลมีเดียเนี่ยนำเสนอข่าวการเมืองได้หลายมุมมองมากกว่านะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่เชื่อแบบนั้น
โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือใช้ดิจิทัลเยอะ แต่ก็ยังเชื่อทีวีอยู่ มันบอกอะไรเกี่ยวกับกลยุทธ์หาเสียงที่พรรคควรจะใช้คะ บอกว่าการสื่อสารยุคนี้มันต้องแบบผสมผสานนะครับ จะทิ้งช่องทางเก่าไปเลยก็ไม่ได้ แต่ก็ต้องรุกในช่องทางดิจิทัลให้เก่งด้วย ซึ่งก็นำมาสู่เรื่อง นวัตกรรมการหาเสียงดิจิทัลที่ต้องงัดมาใช้กับคนรุ่นใหม่เนี่ยแหละครับ
แล้วมีอะไรบ้างคะที่ถือเป็นเครื่องมือสำคัญสำคัญในยุคนี้
หลักๆ เลยก็หนีไม่พ้นโซเชียลมีเดียครับ Facebook Twitter Instagram TikTok ต้องใช้ให้เป็น
ใช้ให้เป็นนี่คือยังไงคะ แค่โพสต์เฉย
ไม่ใช่แค่โพสต์ครับ ต้องสร้างคอนเทนต์ให้โดนใจ สร้างไวรัล ใช้แฮชแท็กให้คนพูดถึง แต่ที่สำคัญกว่าแพลตฟอร์มก็คือ
ๆ คือ
คือข้อมูลครับ การใช้ Data อย่างการทำโฆษณาออนไลน์เนี่ย เดี๋ยวนี้มัน target กลุ่มเป้าหมายได้แม่นมาก รู้ข้อมูลประชากรความสนใจ แล้วยิงโฆษณาไปตรงๆผ่าน Google Ads Facebook Ads อะไรพวกนี้
อ๋อ เหมือนเปลี่ยนจากการหว่านแหเป็นแบบยิงธนูให้เข้าเป้าเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือการใช้ Big Data ใช้ Digital Marketing มาช่วยวางแผน ไม่ใช่แค่ส่งสารออกไป แต่ต้องเข้าใจคนรับด้วย
อืม
แล้วก็มีพวกวิดีโอสั้นๆ หรือการไลฟ์สดผ่าน YouTube Facebook Live อันนี้ก็ช่วยสร้างความรู้สึกใกล้ชิด Real Time หรือแม้แต่ใช้เทคโนโลยีอย่าง Chatbot เอ ไอ มาช่วยตอบคำถาม ให้ข้อมูลได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เริ่มมีให้เห็นแล้ว
โห ฟังดูต้องใช้ทีมงานที่เก่งมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องคอนเทนต์ เรื่องเทคโนโลยี
ใช่เลยครับ ต้องมีทีมงานมืออาชีพ แล้วก็ต้องมีกลยุทธ์ที่ดีด้วย ไม่ใช่ทำไปเรื่อย
แล้วเรื่องกฎระเบียบกกตล่ะคะ เขาอนุญาตให้ทำอะไรแบบนี้ได้แค่ไหน
ๆ เอ่อ จริง ๆ กฎหมายก็เปิดกว้างขึ้นนะครับ ระเบียบกกตตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด เนี่ย อนุญาตให้หาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ได้หลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย YouTube แอปพลิเคชัน อีเมล เอส เอ็ม เอส ก็ทำได้หมดครับ กฎหมายก็ตามเทคโนโลยีมาพอสมควร
งั้นพอจะสรุปสั้นๆ ได้ไหมคะว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้คนรุ่นใหม่สนใจการเมืองมากขึ้น จนพรรคต้องปรับตัวขนาดนี้
ก็หลายอย่างรวมกันนะครับ ทั้งตัวเทคโนโลยีเองที่ทำให้เข้าถึงข้อมูลง่ายหลากหลายขึ้น การศึกษาที่เปลี่ยนไป หรือแม้แต่สถานการณ์การเมือง พฤติกรรมของรัฐบาลนักการเมืองเอง ก็เป็นตัวกระตุ้นได้หมดเลยครับ
ฟังดูแล้วการปรับตัวมาใช้ดิจิตอลนี่ไม่ใช่ทางเลือกแล้วจริง ๆ นะคะ
ไม่ใช่ทางเลือกครับ แต่เป็นความจำเป็นเลยสำหรับพรรคการเมืองที่อยากจะเข้าถึง อยากจะโน้มน้าวใจคนรุ่นใหม่ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากลุ่มนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะชี้ขาดผลเลือกตั้งได้เลยในยุคนี้และยุคต่อๆไป
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงแล้วกันนะคะ ในโลกที่การหาเสียงออนไลน์มันซับซ้อนขึ้น ใช้ข้อมูลเยอะขึ้นแบบนี้ มันจะส่งผลยังไงต่อคุณภาพการถกเถียงทางการเมือง แล้วก็ความสามารถในการตัดสินใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ชีวิตเขาผูกกับโลกออนไลน์เป็นหลัก มันจะเป็นไปในทิศทางไหนกันแน่คะ